สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยครับขอสัก 29 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม และก็คลิปนี้ครับเรียกว่าเปิดมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเปิด 2 แพ็คนะครับเป็นแพ็คที่น่าสนใจนะครับที่จริงแล้วมันมี 4 แพ็คเนาะก็จะมีแพ็คโรม่านะครับแพ็คนี้เนี่ยผมมีตัวท็อปไปทั้งหมด 4 คนแล้วนะก็อย่างเช่นเอดินเชโก้เนี่ยผมก็มีแล้วนะ ตัวอะไรอีกครับก็เปโดผมก็มีแล้วประมาณนี้เนาะก็ขอไม่เปิดนะแพ็คโรม่าครับแล้วก็จะมีแพ็คญี่ปุ่นนะครับแพ็ค Japan นั่นเองครับก็ ถือว่ายังไม่ถูกใจนะก็ยังไม่เปิดละกันนะครับก็วันนี้มาเปิด 2 แพ็คเป็นแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแพ็คแมนยูนั่นเองครับซึ่งตัวเดียวที่ผมยังไม่มีนะครับก็คือตัวสุดท้ายครับเป็นกรีนวูด ตัวเดียวโดดๆครับในแพ็คที่ยังไม่มีภายในทีมนะที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่นะครับหรือว่าเดเกอาหรือกระทั่งแม้แต่ มาเที่ยวเนี่ยผมมีฟีเจอร์หมดแล้วนะขาดแค่กรีนวูดคนเดียวเท่านั้นสำหรับแพ็คแมนยูนะซึ่งโอกาสเนี่ย3 ครั้งขอมาแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วแล้วก็แพ็คจะเป็นแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินาแพ็คนี้นะครับผมมีเมสซี่มีอยู่แล้วนะครับในสีเสื้อบาซ่านะครับแล้วก็ผมจะมีทางด้านของลอตาโรมาติเนสเนี่ยผมก็มีแล้ว นะครับแล้วก็อีกคนนึงนั่นจะเป็นตัวนี้นะครับเดปาวผมก็มีแล้วเช่นเดียวกันครับซึ่งแพ็คอาร์เจเนี่ยผมว่าน่าเปิดที่สุดแล้วที่ในบรรดา4แพ็คนะอยากได้เลยครับอยากได้คนแรกเลยเป็นกองกลางตัวรับจากปารีสนะครับก็คือปาเรเดสนะครับตัวนี้ขอแบบ จังๆเลยนะครับแล้วก็ขอโอตามเมนดี้นะครับ2คนสำหรับแพ็คนี้นะเดี๋ยวไปเปิดแมนยูก่อนแล้วกันนะครับ ขอกรีนวูด ต้องการเจ๋งๆอ่ะ ต้องการแบบเปิดได้ตัวสุดท้ายอะครับมาเบอร์11เท้าขวา แล้วเอ้ยเท้าขวาขาวๆไม่ใช่แล้วนะเบอร์5ครับเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับ ก็มีหลายเวอร์ชันนะเดี๋ยวก็ ค่อยไปดูว่าตัวนี้เก่งกว่าตัวที่มีอยู่หรือเปล่านะถ้าเก่งกว่าก็ค่อยใช้ตัวนี้นะครับมาเหลืออีก2ครั้ง นะครับแพ็คแมนยูขอแบบเท้าขวาเบอร์11เนี่ยขอตัวสุดท้ายนะ จัดมา งามๆ จะได้หรือเปล่า ขอสวยๆครับ มา ขอแบบเท้าขวาผิวคล้ำๆหน่อยโอ้โหเบอร์39ครับไปไกลเลยนะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ นะครับคนนี้ผมก็มีแล้ว แต่ถ้าเปิดได้คนนี้เวอร์ชันนี้ก็น่าจะใช้เวอร์ชันนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันที่เก่งกว่าตัวเก่านะ มาฮะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้มาติดกันเลยนะเป็นแม็กไวเสร็จแล้วก็เป็นแม็กทอมนะครับขอแบบไม่ใช่ลูกชออะแต่ข้ามมาเป็นกรีนวูดนะครับ จัดมา3 2จัดไป ขอแบบแจมๆ กรีนวูดครับกรีนวูดคนเดียวเท่านั้นจะคุ้มมากๆสำหรับแพ็คแมนยูนะฮะแล้วเท้าขวาดำๆบันบิซาก้าเหรอ เบอร์9อองโชเน่มาเซียล นะครับยังไม่สมหวังนะสำหรับแพ็คของแมนยูครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบนะว่าตัวที่เปิดได้เนี่ยเก่งกว่าตัวที่มีอยู่หรือเปล่านะถ้ามีเก่งกว่าก็ค่อยอัพลงมาเล่นนะครับอัปเดตทีมไปเรื่อยๆนะฮะมาสำหรับแพ็คของอาร์เจนตินา ผมหวังว่าเมสซี่จะไม่ออกนะ จัดมา ขอโอตาเมนดี้กับปาเรเดสของปารีสครับขอ2คนนะ สวยมากนะครับการเปิดแพ็คดูดิแล้วเท้าขวา ได้ลุ้นอยู่เบอร์ไม่มีเบอร์อุ้ยโอตาเมนดี้ครับเห็นคราวแล้วนะครับโอเคโอตาเมนดี้ได้ฟูบาเลนเซีย นะครับแล้วก็แมนซิตี้ด้วยสำหรับนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับปัจจุบันนะครับอยู่กับเบนฟิก้าของโปรตุเกส นะครับถือว่าสมหวังเลยนะแพ็คอาร์เจน นะครับก็มาขอปาเรเดสนะฮะตัวนี้อยู่ปารีสนะครับจะได้ทำฟูปารีสด้วยนะ จัดมา ของงามๆนะฮะเนี่ยดูดิการเปิดแพ็คสีสันโคตรสวยนะสวยมากเลยนะครับสวยจริงๆนะครับแล้วเฮ้ยเท้าขวาคนเดิมปะเนี่ยอย่าบอกคนเดิมนะนั่นไง โอตาเมนดี้ครับ มาซ้ำ แล้วคุณผู้ชมเชื่อปะ โอกาสมา3ตัวโคตรเยอะ คือแบบแฮตทริกอะเชื่อผมปะจากประสบการณ์นะ มาซ้ำ2คนอะ โอกาสที่จะมาซ้ำ3คนมันมีเยอะนะเว้ยเชื่อปะไม่เชื่อก็ลองดูฮะมาแน่นอน มาแน่นอนขาวๆรองเท้าเหลืองเนี่ย ไม่ต้องสืบนะโอตาเมนดี้แน่นอนครับ แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ซ้ำครับแต่บอกเลยว่าสุดจัด ประตูครับ จากอาเจนน่าจะอยู่ลิเวอร์เพลทนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะฮะ นั่นแหละฮะลิเวอร์เพลทนะครับชื่ออะไรนะอาร์มานี่เหรอ คือบอกเลยว่าโคตรเจ๊งนะ แพ็คแมนยูอ่ะได้ตัวไม่ซ้ำก็จริงนะแต่ผมมีแล้วไง นะครับแต่แพ็คเนี้ย แต่ได้มาคนหนึ่งนะได้โอตาเมนดี้มาก็ถือว่าสมหวังนิดนึง แต่โดยรวมนะบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง ใครที่ มีทองนะผมว่าค่อยเปิดก็ได้นะเพราะว่าสัปดาห์หน้าอีก2สัปดาห์มันเป็นทีมชาติใช่ไหมมันจะไม่มีโปรแกรมลีกนะครับพรีเมียร์ลีกไม่เตะลาลิก้าไม่เตะบุนเดสไม่เตะกังโชอย่างเงี้ยไม่เตะลีกเอิงไม่เตะมันจะเป็นโปรแกรมทีมชาติอาจจะมีทีมชาติฝรั่งเศสมาอังกฤษมาหรือว่าฮอลแลนด์อะไรเงี้ยผมว่าเก็บทองไว้เปิดก็ได้นะอันนี้คือความคิดส่วนบุคคลนะครับผมว่าน่าจะคุ้มกว่า นะครับก็ลองปรึกษาลองดูงบตัวเองนะครับว่ามีหรือเปล่าก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ